แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่องกัดฟรี Channel นะครับวันนี้ผมจะมารีวิวชุดนักแข่งนะครับ รถซิ่งครับรถซิ่ง แล้วเราก็ก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม นะครับไปเริ่มกันเลยครับ ว้าวเจอห้องแล้วนะครับ ก็คุณผู้ชมช่วงนี้ก็เรียนออนไลน์กันอยู่ใช่ไหมครับ ขอให้เรียนออนไลน์แล้วมีความสุขนะครับกับการเรียนออนไลน์ รถจุ๊บ ไม่นะมาช่วยหน่อย Help me ตกกดดีแล้ว
ช่วยด้วย
ต้องต้องหาที่ฟังก่อน ไปแล้วเออ no มาสายกันไปแล้ว ปาระเบิดให้ใครอ่ะ นี้ ยังไม่หมดเลย ไม่มีใครซื้อปืนปืนดู
เยี่ยมเลย
เยี่ยมเลย
Double kill.
ยิงมาเลยเพื่อนยิงมาเลยถ้าเจอมันยิงเลย งั้นไง รวมพลัง ครับคุณผู้ชม ชุดนี้ก็จัดว่าอยู่ในหมวดสวยนะครับ ชุดใส่ได้ทั้ง เพศหญิงเพศชายนะครับ เป็นชุดที่ที่ต้องขับรถ ส่งของหรือแข่งรถอะไรนี้นะครับ ได้มาจากทำกิจกรรมการการขี่รถเข้าเส้นชัย ห้ารอบนะครับ ของผมก็จะใกล้หกรอบ ของหกรอบแล้วก็จะดำก็จะสามารถได้นั่นแต่ไม่กล่อง โอ้ไม่นะไม่ทันอย่าเพิ่งมาทัน เฮมี่พี่เฮมี่ไม่นะ เป็นอะไรก็เหมือนในบัตร ชนะละสิ โอ้โหเพื่อนจบเร็วมากเลยเพื่อน หายเป็น โหดมากเลยเพื่อน ขอ skill นะมันยังไม่ได้ skill เลยเนี่ยแล้วค่อย damage แล้วตายสอง ตัวหนึ่งอยู่ไหน ตัวเพื่อนของนั้นมาที่ดีๆเจอแต่ศพเพื่อนนาย เนี่ยจริง หลุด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  อยู่ตรงนั้นหมดเลย สวย แบกด้วยนะอืมกระไดแบก บาลีดเหรอ สเต็ปนั้นที่ผมเห็นในคนอินโดเล่น สเต็ป เตะเต้นยิงด้วยใช้เอดับรัวมาก ใช่ โอ้หมดไม่ติด นี่ที่ถึง โอ้ย ไอ้เจ้าบางสีเจ้าลิงน้อยเอ๋ย นะนะ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนทำไม่ผิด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  ทำไมไม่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  หลังมีตัวตุ๋ยก็จะไม่ผิด ดีทีมออกจากเพื่อนแล้ว กระโดดไปว้า อ่าจบแล้ว เออเดี๋ยวเพื่อนเมื่อกี้ได้ทำอะไร โอเคก็ครั้งนี้ก็มีคลิปสั้นหน่อยนะครับคุณผู้ชม มารีวิวแค่แป๊บเดียวคลิปสวยนะครับ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่มารับชมนะครับวันนี้ก็กล่าวขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ